สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียพามาลุ้นนะครับมินิ iPad นะครับกับผลิตภัณฑ์ Nivea Bright นะครับผม โอเคครับ เริ่มเลยกันเลยนะครับ ลุ้นปั๊บรับเลยนะครับ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ Nivea ระงับกลิ่นกายนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ขอเน้นย้ำทั้งชายหรือว่าหญิงก็ได้นะครับ ขนาดใดก็ได้ต้องซื้อให้ครบ 149 บาทนะครับ ลุ้นรับ iPad mini ง่ายๆ แค่แอดไลน์นะครับ @nivea นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ _th นะครับ หรือว่าคลิกตามลิงก์ในเพจ Nivea ก็ได้นะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนนะครับใบเสร็จลุ้น iPad mini ได้เลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 มกราถึงวันที่ 2 มีนาก็คือเดือนหน้านะครับผมก็จับรางวัลผู้โชคดีนะครับพร้อมกันวันที่ 4 มีนาคมนะครับ เวลา 14 นาฬิกานะครับ ประกาศทางรายชื่อผู้โชคดีทางเพจ Nivea TH นะฮะแล้วก็วันที่ 5 มีนานะครับภายในเวลา 11 นาฬิกานะครับผมคลิกดูรูปขั้นตอนแล้วก็ส่งใบเสร็จได้เลยนะครับ สแกน QR Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะฮะก็คืออาจจะต้องกรอกชื่อที่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์อาจจะต้องมี OTP ด้วยนะครับ แบบยืนยันว่าใช่หมายเลขของเราจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลุ้นรับ iPad mini ได้เลยนะครับผมก็สำหรับใบเสร็จนี้จะต้องเป็นใบเสร็จที่เป็นเหมือนมีเลขเกี่ยวกับภาษีนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเฮียกดเข้าไปดูให้นะครับ เป็นยังไงนะครับปึ๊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 บนะครับ เข้าไปในโปรแกรม LINE นะครับบลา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 โอเคครับสรุปก็คือเข้าไม่ได้ <laughs> ลิงก์นะฮะอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับอ่ะไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเข้าไปใน LINE แป๊บหนึ่งครับ ในสภาพมันจะเป็นพอเข้ามาใน LINE มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เฮียลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีบอกวิธีนะครับ เช็คสถานะสิทธิ์นะฮะวิธีส่งใบเสร็จนะฮะเช็คสถานะสิทธิ์นะครับ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมในเฮียลองสอบถามเพิ่มเติมแล้วไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่าไม่มีการตอบรับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะคลิกให้ดูแล้วกันนะฮะว่าวิธีการส่งใบเสร็จยังไงไปที่คลิกเลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเข้ามาในหน้านี้ก็จะมีให้เลือกว่าซื้อจากเซเว่นนะครับบิ๊กซีโลตัสหรือว่าที่ไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับผมสมมติที่เฮียซื้อที่เซเว่นนะครับ เราจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้าไปแล้วเขียนเลขที่ใบเสร็จนะฮะถ้าเราไม่รู้ว่าเลขที่ใบเสร็จดูตรงไหนก็มีสามารถให้เราเช็คได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับสำหรับใครที่ ใช้นะฮะผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายอยู่แล้วนะฮะช่วงนี้มาใช้ของ Nivea นะครับผมแล้วก็มาลุ้น iPad mini กันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ iPad mini นะครับผม นะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับเล่นได้ทุกร้านสะดวกซื้อนะฮะทุกที่เลยนะเกือบจะทุกที่เลยนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทาง Nivea นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ